A N
A N มด
B bird
B bird นก
C cat
A N A N มด B bird B bird นก C cat.
Hello everyone. My name is Nisakorn Pongsamakthai. Welcome to English for I T. สวัสดีค่ะ ดิฉันนิสากรพงษ์สมัครไทย ยินดีต้อนรับสู่รายการ English for I T คำศัพท์ภาษาอังกฤษง่ายๆวันละหนึ่งคำเกี่ยวกับแวดวง ไอ ที นะคะ วันนี้ขอเสนอคำว่า online online สะกดนะคะ O N L I N E O N L I N E online คำแปลนะคะก็คือออนไลน์ค่ะ ทุกวันนี้เราก็แปลทับศัพท์กันไปเลยนะคะ ตัวอย่างคำที่ใช้ก็เช่น go online หรือว่า stay online ตัวอย่างประโยคนะคะ Young people want to stay online everywhere. Young people want to stay online everywhere. เป็นยังไงคะคำว่าออนไลน์ของเราในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ อยากให้ทุกคนได้ฝึกซ้อมภาษาอังกฤษกันบ่อยๆ เพื่อที่เราจะได้เข้าสู่ยุคประชาคม เอ อี ซี กันอย่างมั่นใจค่ะ Until we meet again, take care and goodbye. สวัสดีค่ะ
A N
A N มด
B bird
B bird นก
C cat.
A N A N มด B bird B bird นก C cat.